กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกเขียวขจี มีราชสีห์ผู้ทรงพลังที่เป็นเจ้าป่า เดินอย่างสง่างามไปทั่วป่า วันหนึ่ง เขาเหยียบหนามแหลมเข้าเต็มอุ้งเท้า ความเจ็บปวดทำให้ก้าวต่อไม่ได้ ร้องคำรามกึกก้องจนสัตว์ทั้งหลายพากันหวาดกลัว ในขณะนั้นเอง เป็ดน้อยสีเหลืองชื่อปุ๊กปิ๊กเดินผ่านมา เขาเห็นราชสีห์ลืนเจ็บอยู่ รู้สึกทั้งกลัวทั้งสงสาร ปุ๊กปิ๊กจึงตัดสินใจกล้าเข้าไปใกล้ๆ แล้วพูดขึ้นเบาๆ ท่านราชสีห์อย่าขยับนะ ข้าจะช่วยเอง ปุ๊กปิ๊กใช้จะงอยปากค่อยๆ ดึงหนามออกจากอุ้งเท้า ราชสีห์สะดุ้งเล็กน้อย แต่ในที่สุดหนามก็ถูกดึงออก เลือดหยุดไหล ราชสีห์โล่งใจ และยิ้มขอบคุณเป็ดน้อย แม้เขาจะเป็นเพียงตัวเล็กๆ แต่กลับช่วยได้จริง หลายวันต่อมา ขณะปุ๊กปิ๊กเดินเล่นริมป่า เขาเห็นราชสีห์ที่อยู่ในตาข่ายล่าขนาดใหญ่ ราชสีห์คำรามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นเชือกยิ่งรัดแน่น ไม่มีทางหนีได้ ปุ๊กปิ๊กไม่รอช้า รีบกระโดดเข้าไป ใช้จะงอยปากเล็กๆ จิกเชือกทีละเส้น ทีละเส้นอย่างมุ่งมั่น แม้จะเหนื่อยจนปีกสั่น แต่เขาไม่หยุด จนในที่สุดตาข่ายก็ขาด ราชสีห์จึงหลุดออกมาเป็นอิสระ ราชสีห์หอบหายใจ มองเป็ดน้อยด้วยแมวตาเปี่ยมด้วยความซาบซึ้ง ข้าไม่เคยคิดเลยว่า เพื่อนตัวเล็กเช่นเจ้าจะสามารถช่วยชีวิตข้าได้ ปุ๊กปิ๊กยิ้มตอบ ไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ทุกชีวิตก็มีคุณค่าและความสำคัญของมันเอง ตั้งแต่นั้น ราชสีห์กับเป็ดน้อยก็กลายเป็นเพื่อนแท้ของกันและกัน เป็นเครื่องเตือนใจให้สัตว์ทั้งป่ารู้ว่า ความกล้าหาญและน้ำใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของร่างกาย แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น